สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าอา ทุกคู่ทุกคน FC ทุกๆ ท่านจ้า ช่องฟ้าสีสวยจ้ะ มื้อนี้นะคะ ได้มีโอกาสเนาะ ไปเลาะย่างตามริมโขงค่ะ กะสะดุดตานะคะ อยู่บ้านหลังหนึ่งนะคะเนาะ เพิ่นก็มีไอเดียนะคะ ไอเดียแบบว่าทางด้านศิลปะนะคะ ก็เลยเฮ็ดวาดภาพนะคะ ออกมาเนาะ ตรงกำแพงบ้านนะคะ ให้เพิ่นชาวจังหวัดมุกดาหารของเฮานี่แหละนะคะ ได้มาถ่ายรูป ได้มานะคะ ถ่ายคลิป เพราะว่าถ้าสมมุติว่านะ มาเที่ยวในจังหวัดมุกดาหารนะคะ อยู่ที่ตลาดอินโดจีนนะคะ ยืนอยู่ตรงนะคะ ศาลนะคะ หอเจ้าแม่นะคะ สองนางนะคะ ถ้าสมมุติว่าหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ย่างมาหน้อยหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ย่างมาหน้อยหนึ่งนะคะ กะจะเห็นนะคะ กะจะเห็นนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเป็นนะคะ กำแพงนะคะ ที่เพิ่นวาดรูปนะคะ ตั้งแต่ปากทางเข้านะคะ กะสุดซอยนั่นนะคะ ประมาณ 200 เมตรนะคะเนาะ พี่น้องจ๋า เจ๊ฟ้าก็ย่างเลาะเบิ่งนะคะเนาะ นะคะ ก็ได้นะคะ คลิปได้วิวนะคะ สวยๆ เอามาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ป้าๆ น้าๆ อาๆ ทุกคู่ทุกคนนะคะเนาะ มาเที่ยวมุกดาหารนะคะ จุดชมวิวนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ จุดหนึ่งนะคะ เฮ็ดให้กับนะคะ นักท่องเที่ยวนะ น้องๆ นักเรียนนักศึกษานะคะ มาถ่ายรูปนะคะเนาะ รู้สึกว่าสวยงามนะคะ ถ้าบ่สังเกตนี่จะบ่เป็นรู้เลยว่าเป็นรั้วบ้านนะคะ จะว่าเป็นรั้วโรงเรียนหรือว่ารั้วหน่วยงานสำนักงานต่างๆ นะคะ แต่เนาะ แท้ๆ ก็คือเป็นรั้วบ้านนะคะ ที่เพิ่นมีไอเดียดีๆ นะคะ เฮ็ดให้นะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ สะดุดตาเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะ เจ๊ฟ้ากะพามาเนาะค่ะเนาะ กะมีนะคะ ผู้ที่เพิ่นเดินออกกำลังกาย ย่างออกกำลังกาย กะแวะมากะมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ เพื่อว่าจะไปอวดเพื่อนๆ แบบนี้นะคะเนาะ เจ๊ฟ้ากะนะคะ ถ่ายคือกันนะคะเนาะ เจ้าของบ้านบอกว่าแต่ละมื้อนี่ โอ้โห นะคะ มีน้องๆ นักเรียน นักศึกษา หรือว่าพ่อค้าประชาชนนะคะ ก็แวะมานะคะ มาถ่ายรูปนะ ถ่ายวิดีโอนะคะ เพื่อว่าเอาไปโพสต์นะคะเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางเฟซบุ๊กแน่ หรือว่าทางไลน์ ทางหยัง ส่งให้เพื่อนพ้องน้องพี่กันนะคะเนาะ เจ๊ฟ้าก็เช่นกันนะคะ เห็นวิวสวยๆ เห็นภาพงามๆ แล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆ ทางนะคะ ยูทูบกัน ได้เบิ่งกันนะคะเนาะ ทางช่องฟ้าสีสวยๆ ค่ะ พี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกันที่แวะเข้ามาชม มาเบิ่ง แล้วก็มาให้กำลังใจช่องฟ้าสีสวยๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ